ค่ะครูโมนา มีเพื่อนๆพี่ๆหลายคน ที่ยัง พบเจอปัญหาในชีวิตของตัวเองพอเวลาเราเจอปัญหากับชีวิตของตัวเอง เราเจอปัญหาเราไม่รู้จะหาทางออกกับปัญหาได้ยังไงเราไม่รู้จะแก้ไขปัญหาที่เข้ามาในชีวิตของเราได้ยังไงบางครั้งปัญหามันก็ทำให้ความคิดของเราในทุกๆส่วนนั้นหยุดคือบล็อกความคิดต่างๆสมองของมนุษย์เราเขาคิดได้เพียงแค่ครั้งละหนึ่งอย่าง เมื่อคุณเจอปัญหาก็คือปัญหานั้นคือพลังงานที่เป็นลบเมื่อสมองมีรับพลังงานที่เป็นลบเข้ามา สมองจะไม่สามารถคิดในด้านบวกได้ ดังนั้นวิธีรับมือกับปัญหา ให้จำกฎนี้ไว้กฎยิ่งพยายามยิ่งยากเมื่อเจอปัญหาที่เข้ามาในชีวิตของเรามนุษย์ทุกคนจะต้องเจอปัญหาที่เข้ามาในชีวิตแน่นอนไม่มีใครที่จะไม่เจอปัญหาตราบใดที่ชีวิตของพวกเราทุกคนยังดำเนินต่อไป และวิธีการที่จะรับมือกับปัญหาก็คือเมื่อเกิดปัญหาขึ้นให้เราใช้กฎยิ่งพยายามยิ่งยากครูอยากให้ทุกคนจำกฎนี้ให้ขึ้นใจคุณสามารถเอากฎนี้ไปใช้ได้กับทุกๆอย่างในชีวิต กฎยิ่งพยายามยิ่งยากคืออะไรจะยกตัวอย่างเช่น เมื่อคุณพยายามนึกชื่อใครบางคนคุณเห็นหน้าเขา คือ จำหน้าได้แต่ไม่สามารถที่จะนึกชื่อเขาได้ นั่นคือยิ่งคุณพยายามนึกเท่าไหร่ยิ่งคุณพยายามเท่าไหร่มันก็ยิ่งคิดไม่ออก หรือบางครั้งคุณรู้ว่าคุณเก็บของสิ่งนี้พี่ๆเคยเก็บของสิ่งนี้ไว้ตรงนี้ ไว้ที่ไหนสักแห่งภายในบ้านของเราแล้วเราเป็นคนเก็บเองเรารู้ว่าเราเป็นคนเก็บเองแต่พยายามนึกยังไงมันก็นึกไม่ออกว่าเราไปเก็บไว้ตรงไหนใครเคยเป็นบ้าง แต่พอเราลืมมันไปว่าเราพยายามคิดถึงสิ่งนี้อยู่ เราจะจำขึ้นมาโดยอัตโนมัติเราจะจำว่าคนคนที่เราเจอเมื่อวานนี้ คนที่เราเจอเมื่อวานที่ห้างเขาชื่อนี้ คนคนนั้นเขาชื่อนี้แต่ในช่วงเวลาที่เราพยายามนึกน่ะเรานึกยังไงมันก็นึกไม่ออก หรืออยู่ๆเราคิดขึ้นมาได้ว่า เราเก็บสิ่งของอันนี้ไว้ตรงนี้นี่นา แต่ในยามที่เราต้องการที่จะคิดถึงมัน มันไม่มีวันคิดออกนี่มันเป็นกฎของสมองมันเป็นระบบการทำงานของสมองมนุษย์เรา ยิ่งพยายามยิ่งยากเพราะว่ายิ่งเราพยายามเราจะไปกดดันการทำงานของจิตใจ แต่เมื่อเราปล่อยมันไปเราลืมไปเราผ่อนคลาย แต่สิ่งที่มันยังไม่ลืมก็คือจิตใต้สำนึกเรา เราฝาก คำถามนี้ให้กับจิตใต้สำนึกว่าเขาคนนั้นคือใคร ทำไมเรานึกไม่ออก นั่นคือคำถามที่ลงไป เป็น question mark ลงไปในจิตใต้สำนึกเราแล้ว และจิตใต้สำนึกของเราจะทำงานได้ดีเมื่อเราผ่อนคลาย เราส่งคำถามเข้าไป คำถามอะไรก็ได้ที่เรายังหาทางแก้ไขไม่เจอ เรายังหาทางแก้ไขไม่ได้ เช่นเดียวกันกับปัญหาที่เกิดขึ้นในชีวิตเพื่อนๆและพี่ๆทุกคน ส่งคำถามเข้าไปว่าฉันต้องการคำตอบกับปัญหานี้ ฉันรู้ว่าจิตใต้สำนึกมีมหาปัญญาอยู่ในตัวเอง จิตใต้สำนึกจะส่งคำตอบให้ฉัน แล้วลืมมันไป หัวใจสำคัญคือเพื่อนๆพี่ๆจะต้องลืมมัน พวกเราทุกคนจะต้องลืมปัญหาและทำสมองให้ปลอดโปร่ง ผ่อนคลาย โล่ง สบาย และมีความสุข ลืมมันไปนั่นเอง เมื่อลืมมันไป จิตใต้สำนึกของเราจะเริ่มกระบวนการการทำงาน จะค้นหาคำตอบที่ดีที่สุดมาให้กับเรา จำไว้ว่าทุกปัญหาที่เกิดขึ้นในชีวิตเรามันจะมีคำตอบให้กับ ทุกปัญหาเสมอ ขอให้เราตั้งใจ ส่งคำถามเข้าไปในจิตใต้สำนึก เราไม่มีวัน คิดปัญหาออก ถ้าเราเอาตัวเราเข้าไปจมและหมกมุ่นอยู่กับปัญหานั้นๆ ปัญหาจะได้คำตอบ ถ้าเราถอยห่างเอาตัวเองออกมาจากเจ้ากลุ่มก้อนปัญหานั้น เมื่อเราถอยห่าง คำตอบมันจะปรากฏ เมื่อเราออกมาจากปัญหา เราจะเห็นคำตอบ ทุกคำตอบมันอยู่ภายในจิตใต้สำนึกของเราแล้วทั้งหมด จงเชื่อใจและจงเชื่อมั่นในตัวเอง ในจิตใต้สำนึกของเรา เรามีมหาปัญญาอยู่ในตัว จงเชื่อมั่นในความสามารถของเขา ว่าเขาจะส่งคำตอบมาให้ ทุกๆปัญหามันจะมีคำตอบที่สามารถแก้ไขได้ทุกอย่าง แล้วคำตอบก็คืออยู่ในตัวเรานั่นเอง เพราะฉะนั้นจงรู้จักวิธีที่จะรับมือกับทุกปัญหาที่เข้ามา ถ้าทุกคนทำได้รู้วิธีแล้วครูเชื่อว่าทุกคน จะได้คำตอบในทุกปัญหาที่เกิดขึ้นกับชีวิต เพราะว่าคำตอบมันอยู่ข้างในเรา เราไม่ต้องไปวิ่งหาคำตอบที่ไหน สิ่งที่เราจะต้องทำหัวใจสำคัญที่เราจะต้องทำก็คือผ่อนคลาย ลืมมันไป ส่งสิ่งที่เราต้องการเข้าไปข้างใน แล้วเขาจะทำงานให้กับเราเอง เจ้าจิตใต้สำนึกที่อยู่ข้างใน มันทำงานตลอด 24 ชั่วโมง ไม่มีวันพัก ไม่ว่าคุณส่งคำถาม คุณตั้งคำถาม คุณส่งอะไรเข้าไป เขาจะเก็บเข้าไป เก็บเข้าไปรวบรวม และค้นหาคำตอบให้กับคุณโดยอัตโนมัติเหมือนเมกะคอมพิวเตอร์อันยิ่งใหญ่ที่อยู่ในตัวเรา เพราะฉะนั้นรู้จักใช้สิ่งที่มันอยู่ข้างใน รู้จักใช้สิ่งที่เป็นมหาปัญญาที่อยู่ข้างในของแต่ละคน ปัญหาเกิดขึ้นจากตัวเรา คำตอบมันก็ต้องอยู่จากตัวเราเช่นเดียวกัน ดังนั้นปล่อยวางมีความสุข ลืมมันแล้วคุณจะได้คำตอบกับทุกปัญหาที่เกิดขึ้น วันนี้อย่าลืมใช้วิธีนี้ไปแก้ไขปัญหากันนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ